เมื่อกล่าวถึงสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในเอกภพ หลุมดำบางแห่งจัดได้ว่ายังติดอันดับหลุมดำเป็นพื้นที่ในอวกาศที่แรงโน้มถ่วงมีกำลังมากมายมหาศาล จนไม่มีสิ่งใดต้านทานมันได้ แม้แต่แสง มีวัตถุเพชฌฆาตดังกล่าวอยู่หลายพันล้านแห่งกระจายตัวไปทั่วเอกภพ พวกมันแบ่งตามขนาดได้สองชนิด ได้แก่หลุมดำเท่ามวลดวงดาว ซึ่งมีมวลเป็น5 ถึง 100 เท่าของดวงอาทิตย์ของเรา ส่วนหลุมดำขนาดใหญ่ยักษ์ มีมวลเป็น100 ถึง 1,000 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์เรา
หลุมดำขนาดยักษ์มักจะพบอยู่ที่ตรงกลางของกาแล็กซี่ทุกกาแล็กซี่นะครับ ที่เราคิดว่าอาจเป็นไปได้ แต่ว่าความหายนะอาจเกิดขึ้นได้ ถ้าดาวดวงไหนโคจรเข้าไปใกล้กับหลุมดำขนาดยักษ์ตรงใจกลางของกาแล็กซี่ต่างๆ
จริงๆแล้วหลุมดำไม่ได้มีอาณาเขตกว้างใหญ่ แต่เมื่อวัดมวลของมัน พวกมันจะกลายเป็นวัตถุที่จัดว่าเข้าข่ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่ง
เรารู้ว่าที่ใจกลางทางช้างเผือกมีหลุมดำขนาดใหญ่ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง3 ล้านเท่า แล้วก็เป็นเพราะหลุมดำมีความหนาแน่นสูงมาก ขนาดจริงๆของมันจึงค่อนข้างเล็ก และมันมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลอย่างมากอีกด้วยค่ะ
จากชื่อของมันทำให้เรารู้ว่าวัตถุเพชฌฆาตนี้มีสีดำ แม้แต่แสงยังลอดผ่านออกมาไม่ได้ เราจะหามันพบได้ก็ต่อเมื่อตรวจพบแรงโน้มถ่วงของมันที่กระทำต่อวัตถุอื่น เช่นดาวที่หลงผ่านเข้าไป หรือเมื่อมันกำลังกลืนกินวัตถุที่อยู่รอบมัน หลุมดำใดจัดเป็นหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดล่ะ
หลุมดำที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้ในตอนนี้ก็คือควอซาร์ที่สุดสว่างเจิดจ้าจนไม่น่าเชื่อที่มีชื่อค่อนข้างเชว่า HS 1946+7658 มันเป็นหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดก็เพราะว่าเป็นควอซาร์ที่สว่างที่สุด ในเอกภพแห่งนี้ที่เราตรวจพบได้มันถูกหลุมดำตรึงไว้แล้วก็ปล่อยพลังงานเกือบ 10,000 ล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งจะต้องอาศัยหลุมดำที่มีขนาดใหญ่กว่าระบบสุริยะจักรวาลของเรา มันทำให้ เรารู้ถึงความมหัศจรรย์แม้ว่าจะเกิดจากแรงพื้นฐานอย่างแรงโน้มถ่วงนี่เองล่ะครับ
หลุมดำชนิดใหญ่ยักษ์ที่มหึมาที่สุด ผงาดกำลังของมันอยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่ แต่ยังมีวัตถุสุกสว่างขนาดใหญ่อื่นๆอีกในเอกภพ และเสมือนว่าเราจะพบมันได้ทุกหนทุกแห่ง